สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจารุภา วัยวัฒน์ Section หกหนึ่งสองหนึ่ง เลขที่ หก วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการบริหารการตลาด การบริหารการตลาดนะคะ ก็คือเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดนะคะ การวางแผน การควบคุม แล้วก็การปฏิบัติการนะคะ ขั้นแรกนะคะก็คือการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือบทสรุปของผู้บริหารนะคะ บทสรุปของผู้บริหารนะคะ ก็คือจะเป็นแผนการกลยุทธ์ หรือว่าที่ผู้บริหารตกลงกันนะคะ แล้วก็เป็นบทสรุปออกมานะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็คือสถานการณ์ทางการตลาดปัจจุบันนะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะเอามาใช้กับการบริหารนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอส ดับเบิลยู โอ ที นะคะ ก็จะย่อมาจากจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส แล้วก็อุปสรรคนะคะ ต่อไปนะคะก็คือตลาดเป้าหมาย ตลาดเป้าหมายเนี่ยก็คือเราจะต้องศึกษาว่าตลาดเป้าหมายที่แท้จริงของเราเนี่ยคือใครนะคะ ลูกค้าเป้าหมายค่ะ ต่อไปนะคะก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ก็คือเราจะต้องศึกษาว่าผู้บริโภคเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ก็คืองบกำไรขาดทุนนะคะ เราจะต้องมีการเช็คงบกำไรขาดทุนนะคะ เพื่อที่จะให้บริษัทเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะคะ เป็นการบริหารการตลาดที่สำคัญนะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะมาเป็นขั้นตอนของการวางแผนนะคะ การวางแผนนะคะก็จะแบ่งออกเป็นแผนระยะสั้น แผนระยะยาวนะคะ แผนระยะสั้นเนี่ยก็คือแผนเร่งด่วนนะคะ อาจจะแบบว่าใช้เวลาในการดำเนินประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือสักหนึ่งปีหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าแผนระยะยาวเนี่ยก็คือหนึ่งปีถึงห้าปีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ ในการวางแผนนะคะ เราก็ต้องกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเราจะต้องบรรลุบรรลุวัตถุประสงค์หรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะก็คือกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ